ชุมชนนิมนต์ยิ้มห้าอัศจรรย์นครลับแล เปิดกองวิกสามวันนี้มาอึกรับหน้าที่พิธีกรสุดหล่อจะพาเพื่อนๆไปพบกับเบื้องหลังการทำงานกว่าจะมาเป็นการ์ตูนแอนิเมชันชุมชนนิมนต์ยิ้มที่เดินทางมาถึงภาคที่ห้าพร้อมจะออกอากาศทางช่องสามในวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนี้แล้วนะขอรับ เรื่องราวของชุมชนนิมนต์ยิ้มห้าอัศจรรย์นครลับแลเกิดวิกฤตไม่คาดฝันทำให้พวกเราถูกพายุสีรุ้งดูดเข้าไปยังรอยต่อของกาลเวลาสู่นครลับแลประกอบด้วยเมืองสามเมืองที่มีความขัดแย้งไม่เป็นมิตรต่อกันแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการผูกเรื่องราวอย่างนี้ล่ะขอรับ
แรงบันดาลใจของชุมชนนิมนต์ยิ้มภาคที่ห้านะก็คือเราต้องการที่จะเห็นคนเลิกทะเลาะกันนะคะดังนั้นเราจะเห็นพระพอเพียงเนนทีแล้วก็เนนปันท่านทั้งสามจะใช้ธรรมะเข้าสลายความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในนครลับแลที่อยู่ในสามดินแดนนี้และความพิเศษของภาคที่ห้าก็คือเราจะมีดารารับเชิญจากทางช่องสามนะคะสามท่านมาร่วมเป็น character การ์ตูนรับเชิญในสามดินแดนนี้ด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่แล้วขอรับก่อนหน้านี้เราก็ให้เพื่อนๆทายกันเข้ามาว่าสามดารารับเชิญน่ะเป็นใครเพื่อชิงทุนการศึกษาจากทางรายการวันนี้ไปดูเฉลยกันดีกว่าขอรับ ผาตะวันดับดินแดนที่ร้อนและแล้งของเหล่านักรบและนี่คือท่านปอเก้ไปพบกับเจ้าตัวเลยขอรับ
สวัสดีครับผม Poh Natthawut Skidjai ครับผมก็รับบทเป็นปอเก้ครับเป็นราชานักรบแห่งผาตะวันดับถ้าถามถึง character ของปอเก้นะครับหล่อ เท่ ยิง <laughs> แล้วก็ใจร้อนครับแล้วก็ติ๊งต้องสุดๆเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าเขามีอาวุธเท่มากคือมีค้อนเป็นอาวุธครับแล้วก็เหาะได้ด้วยเครื่องร่อนโอ้โหเป็นไงเท่ขนาดไหนแต่งตัวเยอะกว่าคนอื่นเลยผมมีลูกแล้วด้วยครับก็เลยอยากจะเรียกว่าทำเป็นของขวัญให้กับลูกของผมหรือว่าน้องๆทุกคนนะครับที่ได้ชมกันเนี่ยดูจะได้มีความสุขเออ character เป็นการ์ตูนน่ารักดีชอบครับ
เมืองที่สองชื่อคีรีสัพยาดินแดนป่าสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์และนี่คือพี่มาร์กี้คนสวยของมะเอิกขอรับ
ค่ะในตัวละครตัวนี้นะคะกี้ก็ชื่อมาร์กี้เลย <laughs> เป็นชื่อของกี้เองค่ะ แล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยก็เล่นเป็นลูกสาวของหัวหน้าเมืองคีรีสัพยาค่ะ ก็ได้ดูตัว character แล้วอยากจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยชอบมากๆถูกใจมากๆ ทรงผมหน้าตาเหมือนกับของกี้จริง ๆ ด้วย เพราะว่าจะเป็นคนที่แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าคิดไม่เหมือนคนอื่น ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ
และเมืองที่สามชื่อว่าทาราสวรรค์และคนดังประจำเมืองนี้ก็คือพี่หลุยส์ชาวประมงเจ้าสำราญผู้มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์
ครับผมในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับหลุยก็รับบทเป็นหลุยจริงๆเลยนะครับที่อยู่เมืองทาราสวรรค์นะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชิลๆปาร์ตี้ชอบสนุกสนานเต้นรำร้องเพลงทั้งหมดนะจับปลาสองมือนะครับก็ จับปลาสองมือไม่ได้หมายถึงเจ้าชู้นะครับจับปลาสองมือหมายถึงว่าเขาเก่งครับเขาเหมือนกับเป็นชาวเกาะที่ค่อนข้างที่จะชำนาญครับกับการหาวัตถุดิบครับในนครลับแลนะครับก็มีอยู่สามเมืองนะครับที่ไม่ได้ถูกกันเลยนะครับโกรธแค้นกันมานานจริงๆเลยครับโดยเฉพาะของพี่ป๋อณัฐวุฒิและก็ของผมเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายเราก็มาจับมือกันได้เพราะธรรมะครับ
เป็นยังไงล่ะขอรับ ชุมชนนิมนต์ยิ้มห้าอัศจรรย์นครลับแลมันน่าดูชมเยี่ยงนี้นี่เอง ว่าแล้วเราไปดูเบื้องหลังการทำงานกันดีกว่า ว่ากว่าจะวาดออกมาเป็นการ์ตูน มันต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างเนาะ
ชุมชนนิมนต์ยิ้
ขั้นแรกเริ่มจากการออกแบบฉากตามบทที่วางไว้ว่ามีที่ไหนบ้าง อะไรอยู่ตรงไหน บ้านเมืองเป็นยังไง ขณะเดียวกันก็ออกแบบตัวการ์ตูนตาม character ของแต่ละคน สไตล์การแต่งตัว เครื่องประดับ หรืออาวุธว่าเป็นอะไร ต่อไปเราจะทำ storyboard เล่าเรื่อง ร้อยเรียงเรื่องราว วาดภาพเป็นช็อตๆ เพื่อเช็คความต่อเนื่องของเรื่องราว เช็คเวลาและภาพรวม เพื่อดูเป็นไกด์ก่อนทำภาพเคลื่อนไหวจริง จากนั้นเราก็ลงมือ animate คือการทำให้การ์ตูนของเราเคลื่อนไหวได้ เดินวิ่ง ตีลังกา action ต่างๆ ได้ตามบท ขั้นต่อไปเราก็นำภาพที่ animate แล้วมาจัดแสง เพื่อให้ภาพมีชีวิตชีวา และจัดองค์ประกอบภาพ คือเอาทุกอย่างมาประกอบกัน ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการตัดต่อ เพื่อให้ได้เวลาตามต้องการ และลงเสียงประกอบเอฟเฟกต์เพลงประกอบต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งความสนุกให้แฟนๆที่หน้าจอช่อง สาม ได้ชมกันค่ะ
ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด
มาติดตามกันว่า ธรรมะจะช่วยให้ทุกคนกลับมารักกันได้หรือไม่ และพวกเราจะหาทางออกจากนครลับแลนี้ได้อย่างไร ชุมชนนิมนต์ยิ้มห้าอัศจรรย์นครลับแลกับฉากใหม่สุดอลังการ วันนี้มาอึกลาไปก่อน สวัสดีขอรับ
ติดตามความสนุกของชุมชนนิมนต์ยิ้ม ห้า อัศจรรย์นครลับแลกันได้ ทุกวันอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเริ่ม สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้าห้ามพลาด ไปเปิดกองเบื้องหลังความสนุกแบบโหดๆของนางเอกนักบู๊คนล่าสุด สาวซาร่าเล็ก กับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ใน เปิดกองวิกสามละครกุหลาบไฟกันค่ะ
ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรัก